สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นวันที่รัสเซียยิงขีปนาวุธและโดรนเข้าโจมตีหลายภูมิภาคของยูเครนอีกระลอกหนึ่งแต่สถานการณ์ทางฝั่งยูเครนกลับส่งสัญญาณไม่ดีบางอย่างเมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศซึ่งเคยสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรนได้มากกว่า 80% ล่าสุดนั้นสกัดกั้นได้เพียง 2 ใน 3 เท่านั้นที่เป็นเช่นนั้นดูเหมือนจะเกิดการที่มีขีปนาวุธรัสเซียอย่างน้อย 2 ชนิดที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ยิ่งตอกย้ำว่าเหตุใดยูเครนจึงพยายามกดดันพันธมิตรให้ส่งมอบการช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่ยูเครนอย่างต่อเนื่องอีคอร์ คริเมนโกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของยูเครนระบุนะครับว่าภูมิภาคต่างๆทั่วทั้งประเทศตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยขีปนาวุธทั้งในกรุงเคียฟลาวีฟคาคีฟมิโคลาเยฟและดนิโปรเปตรอฟข้อมูลจากกองทัพอากาศยูเครนแสดงให้เห็นว่าในการโจมตีล่าสุดยูเครนประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นขีปนาวุธร่อนประเภท KH-101 KH-555 และ KH-55 ได้ 26 ลูกจากทั้งหมด 29 ลูกสกัดกั้นขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ได้ทั้ง 3 ลูกและยิงโดรนซาเฮดได้ 15 ลำจากทั้งหมด 20 ลำแต่ล้มเหลวในการสกัดขีปนาวุธอิสกันเดอร์ 3 ลูกและขีปนาวุธร่อน KH-22 จำนวน 4 ลูกที่ผ่านมานั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศเคยยิงขีปนาวุธอิสกันเดอร์ตกอยู่บ้างแต่เชื่อกันว่ายูเครนล้มเหลวในการสกัดกั้น KH-22 โดยตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ปีของสงครามยูเครนนั้นไม่เคยสกัดกั้น KH-22 ไว้ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวกองทัพอากาศยูเครนบอกว่ามีการใช้วิธีการต่างๆมากมายเพื่อพยายามเอาชนะการโจมตีของรัสเซียรวมถึงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศกองกำลังภาคพื้นดินและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนี้ในปี 2023 อัตราความสำเร็จโดยเฉลี่ยของยูเครนในการสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรนหลายครั้งมักจะสูงกว่า 80% ยูเครนได้ร้องขอให้พันธมิตรช่วยกันจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศให้มากขึ้นพร้อมทั้งช่วยเติมสต็อกยุทโธปกรณ์สกัดกั้นการโจมตีเนื่องจากรัสเซียเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องเมื่อเดือนมกราคม 2567 รัสเซียได้ใช้คลังแสงทางอากาศของตนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อนขีปนาวุธพิสัยใกล้จากชายแดนรัสเซียยูเครนขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและโดรนซึ่งบางครั้งทั้งหมดนี้ใช้เพื่อโจมตีเป้าหมายเดียวกันในเวลาเดียวกันนักวิเคราะห์ก็บอกนะครับว่าการโจมตีของรัสเซียที่ทุ่มขีปนาวุธซึ่งสะสมไว้เป็นเวลานานหลายเดือนมีจุดหมายเพื่อเอาชนะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่อย่างจำกัดของยูเครนนั่นเองทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนบอกว่าการจะหยุดยั้งขีปนาวุธของรัสเซียได้จะต้องอาศัยยุทโธปกรณ์สกัดกั้นเพิ่มเติมซึ่งประเทศของเรานั้นกำลังขาดแคลนอย่างหนักในขณะที่ยูเครนนั้นไม่สามารถผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยร่วมกับพันธมิตรได้อีกต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งตอนนี้ใกล้จะครบ 2 ปีนะครับก็ยังคงที่จะดำเนินต่อไปและดูเหมือนว่ายูเครนนั้นยังคงถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ